สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถักบิกินี่ ลายแอปเปิลกันนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นสีแดงเนาะ เราวางแผนไว้เยอะเลย นะคะเราไปถักกันค่ะเราใช้ไหมคอตตอนนะคะหรือว่าอันนี้เราสาธิตโดยการใช้ ไหมอีเกิลเนาะแล้วก็เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 นะคะใครมีเบอร์ไหนนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้เลยเนาะ เราจะพันไหมไปที่นิ้ว2รอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักโซ่3หลักค่ะ จากนั้นเราจะถัก F อยู่10หลักนะคะ F หรือ Double Crochet นะคะ10หลัก3 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อได้10หลักแล้วนะคะเราก็จะดึงไหมเส้นด้านล่างนี้ก่อนเลยนะคะ ดึงให้ชิดกันเนาะ จากนั้นก็จะดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ ดึงให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะเลื่อนห่วงตรงหลักแรกตรงนี้ค่ะ หรือใครจะเลื่อนห่วงตรงหลักโซ่ก็ได้นะคะ นี้เราจะเลื่อนห่วง ที่หลักแรกจากนั้นเราจะถักโซ่2หลักค่ะ แล้วก็ถัก 2F ลงใน หลักแรกตรงนี้นะคะ ถัก 2F ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ พร้อมกับเก็บปลายไหมนี้ไปด้วยเนาะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงตรงหลักแรกค่ะ แล้วเราก็จะถักโซ่2นะคะ จากนั้นเราก็จะไปถักในแถวที่3เนาะ ในแถวที่3นี้เราจะเริ่ม ทำให้มันเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ ก็คือถักพอคอนะคะ ก็คือ 1/2 พอ1คอเนาะลงในหลักแรกตรงนี้นะคะ2หลัก แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F ค่ะ ตามปกติเลยเนาะ F 1 หลักลงในแถวถัด ลงในหลักถัดไปนะคะแล้วก็ F 2 หลักลงใน หลักถัดไปค่ะ เราจะทำตัวด้านหน้านี้ให้เตี้ยแค่หลักเดียวนะคะ แต่ถัก2ครั้งลงในหลักเดียวกันเนาะ ถัก F 1 หลัก ถัก V 1 หลักนะคะ ถักสลับกันไปแบบนี้ค่ะ V ก็คือ F 2 ตัวลงในหลักเดียวกันนะคะ ถักแบบนี้ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครอยากได้แอปเปิลใหญ่นะคะก็สามารถที่จะขยายจากแถวนี้ไปได้เลยเนาะ จากอันนี้ที่เป็น 1F 1V ก็เป็น 2F 1V อย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ ขยายจนถึง3ถึง4ก็ได้เนาะแล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้สามารถถักให้เด็กหรือผู้ใหญ่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเด็กก็เอาเล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ เมื่อมาถึงตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถัก1/2พอ1คอค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงตรงหลักแรกตรงนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่2หลักค่ะ แล้วเราก็จะไปถักในแถวที่4เนาะ ในแถวที่4ก็คือถัก พอคอ1/2พอ1คอ แล้วก็ 1F 2F นะคะแล้วก็ V 2F แล้วก็ V นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ1/2พอ1คอ2ตัวแล้วก็ F 2ตัว ใน2หลัก แล้วก็ V F 2หลัก แล้วก็ V เนี่ยค่ะ เวลาขยายเราก็จะขยายแบบนี้เนาะ F 2หลัก ในแถวถัดไปก็ F 3หลักแบบนี้นะคะ V F V ตรงนี้จะเป็น ช่วงข้างล่าง กับข้างบนมันตรงกันนะคะ แล้วก็มาร์กไว้สักนิดหนึ่งก็ได้เนาะ หาเศษไหมค่ะ มาขั้น ตรง หลักนี้ไว้นะคะ แล้วก็ถัก F ถัก V เนาะ จากนั้นถัก V ถัก F 2ตัว ถัก V ถัก F 2ตัว ถัก V จากนั้น2ตัวนี้นะคะ เราจะถักเป็น ตัว1/2พอ1คอทั้ง2ตัวเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงตรงหลักแรกค่ะ จากนั้นเราจะมาถักในแถวสุดท้ายตรงนี้นะคะ อันนี้เราจะถักโซ่1แล้วก็ถัก x ลงในหลัก ที่2นะคะ ถัก1/2พอ1คอลงในหลักถัดไป แล้วก็ ถัก F นะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ ถัก F 1หลัก ถัก1ส่วนถัก V 1หลักนะคะ ถัก F 1หลัก ถัก V 1หลัก สลับกันไปแบบนี้นะคะ จนถึงตรงที่เรามาร์กไว้เนาะ ค่ะเมื่อเราถักมาจนถึง ตรงนี้นะคะก็จะเป็น เหลือ2หลักเนาะหลักนี้ก็จะเป็นตัว V แล้วนะคะเราก็ถัก V แบบ F 1ตัวแล้วก็ตัว1/2พอ1คอ1ตัวลงในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นถัก X 1ตัว2ตัว แล้วก็ถัก1/2พอ1คอ ถัก F 1ตัวลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัก F ถัก V ถักเหมือนเดิมค่ะ FV FV ไปจนถึง2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาถักกันอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะถัก F V F V ไปเรื่อยเลยนะคะ ค่ะเมื่อมาถึงตรงหลัก ตรงนี้นะคะเหลือ2หลักสุดท้ายเนาะตรงนี้ต้องเป็นตัว V ใช่ไหมคะตัวที่เราถัก F ไปแล้วนี่นะคะ เราก็จะถักเป็น1/2พอ1คออีก1ตัวลงไปด้วยนะคะแล้วถัก X ค่ะ X ลงในหลักถัดไปจากนั้นเราก็จะเลื่อนห่วงลงในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่1ค่ะปิดชิ้นงานได้เลยนะคะ และเราจะเอาสีเขียวเนาะ มาถักเป็นใบไม้ต่อนะคะ สีเขียวของเรานะคะก็จะเป็นสีเขียวแก่นะหรือใครจะใช้เป็น สีเขียวแบบอื่นก็ได้นะคะ เราจะ ถักต่อจากตรงที่ เราเลื่อนห่วงเราถักโซ่1ตรงนี้นะคะ ถักโซ่2 4 6ถักโซ่7หลักนะคะ2 3 4 5 6 7จากนั้นถัก x ในหลักที่2นะคะ ถัก1/2พอ1คอ ถัก F ต่อด้วยถัก พอ2คอนะคะก็คือการพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงในหลักควักไหมขึ้นมาควักไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงค่ะ จากนั้นถัก F อีก1หลัก แล้วก็ถัก1/2พอ1คอลงในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเลื่อนห่วงตรงหลัก ถัดมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่ค่ะขึ้นไปเรื่อยๆไว้สำหรับ ผูกที่ด้านหลังนะคะหรือว่าที่ท้ายทอยเนาะ ถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะดึงตรงนี้ให้แน่นเนาะแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปถักโซ่ให้ได้ความยาวสำหรับผูกที่หลังนะคะ เราจะเอามา ร้อยตรงนี้นะคะ อย่าลืมเก็บปลายไหมที่ด้านหลังนี้ด้วยนะคะสีแดงก็เก็บซ่อนในสีแดงเนาะสีเขียวก็ซ่อนในสีเขียวแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่เนาะ โดยการทำปลายไหมให้เป็นปมค่ะแล้วก็ถักโซ่ให้ได้ความยาว ที่เราจะผูกด้านหลังเนาะ ทางแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวใน EP หน้าเราจะมาสอนถักตัวกางเกงบิกินี่กันนะคะ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมา เลื่อนห่วงตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่เราอยากจะ ไว้เนาะ เลื่อนห่วง แบบนี้นะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ ตัดไหมซ่อนไหมได้เลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะ ถักโซ่มาฝั่งนี้แล้วก็ ถักโซ่ฝั่งนี้ไปเลยนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะถัก โซ่ข้ามมาฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เอาที่ทุกคนสะดวกเลยเนาะ ถักจากฝั่งนี้ไป อีก ไปที่แอปเปิลอีกลูกนะคะ ก็ วัดที่ความยาวความกว้างที่เราต้องการได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ 2 4 6 8 10 12 13ไหมมันยืดอยู่เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาเป็น 14 ละกันนะคะ จากนั้นเราก็หาจุดตรงกลางนะคะ ที่เราอยากจะเลื่อนห่วงด้วยเนาะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงค่ะ จากนั้นถักโซ่หนึ่งปิดชิ้นงานนะคะ เราก็จะทำฝั่งนี้ไปเหมือนกันค่ะ ถักโซ่ไปเรื่อยค่ะ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าบิกินี่แอปเปิลจะเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ